การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชนบท ขอต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ สิบ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชนบท ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีทั้งหมด สี่ หน่วยบริการ คือ แม่ข่ายชนบท หน่วยบริการแวงใหญ่ หน่วยบริการมัญจาคีรี และหน่วยบริการโคกโพชัย มีจำนวนผู้ใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย มีพนักงานในสังกัด ยี่สิบสี่ คน ลูกจ้างเหมาบริการ สิบหก คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน ทั้งนี้เคยผ่านการรับรองโครงการศูนย์ราชการสะดวก GECC ระดับพื้นฐาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการให้บริการ มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการและปัญหาในการให้บริการของกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการ และแก้ไขปัญหาให้บริการให้ครอบคลุมทุกประเด็น กปภ.สาขาชนบท มีการจัดทำบันทึกข้อความ รายงานสรุปผลแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ โดยเสนอต่อผู้จัดการกปภ.สาขาชนบท เพื่อปรับปรุงการให้บริการต่อไป กปภ.สาขาชนบท มีการดำเนินการวิเคราะห์แบบสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการ โดยจัดทำแบบสำรวจตามจำนวนกลุ่มตัวอย่างที่กำหนดตามหลักของทาโร่ยามาเน่ โดยแทนค่าเฉลี่ยความคลาดเคลื่อนไม่เกินร้อยละห้า ซึ่งครอบคลุมทุกประเด็น ดังนี้ ประเภทงานบริการ วันและเวลาเปิดให้บริการ สถานที่ให้บริการ ความยากง่ายในการเข้าถึงบริการ สิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการ โดยจัดทำแบบสำรวจ จัดเก็บข้อมูลเป็นประจำทุกไตรมาส มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามแบบสำรวจความต้องการของลูกค้า กปภ.สาขาชนบท มีการนำผลการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงให้บริการ จนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง และสามารถลดต้นทุนการสูญเสีย และเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ กปภ.สาขาชนบท สามารถดำเนินการจัดการข้อร้องเรียนของหน่วยงาน โดยได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ สามารถแก้ไขปัญหาโดยให้บริการซ่อมท่อแตกท่อรั่วได้อย่างรวดเร็ว และเกิดความประทับใจต่อการให้บริการ กปภ.สาขาชนบทมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีการปรับปรุงงาน โดยมีการทบทวนระบบงาน เพื่อให้สามารถออกแบบงานใหม่ ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมต่อการให้บริการแก่ลูกค้า ซึ่งกปภ.สาขาชนบท ได้จัดทำนวัตกรรมเครื่องโบน้ำระบายตะกอนอัตโนมัติ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กปภ.สาขาชนบท มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น โดยจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมต่อการให้บริการ เช่น จัดทำคำสั่งหรือตารางเวรในช่วงเวลาที่มีลูกค้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก หรือให้บริการในช่วงเวลาพักกลางวัน มีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากรที่ปฏิบัติงาน นอกเหนือจากการประเมินเลื่อนขั้นปกติ กปภ.สาขาชนบท ปฏิบัติตามคู่มือมาตรฐานการให้บริการของกปภ.อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่มีทักษะในการให้บริการ และสามารถริเริ่มพัฒนาการให้บริการจนเกิดความประทับใจแก่ลูกค้าผู้มาใช้บริการ โดยมีผลตอบกลับจากลูกค้าต่อการให้บริการของกปภ.สาขาชนบท กปภ.สาขาชนบท มีการจัดทำกิจกรรมโครงการที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ เช่น โครงการกปภ.ปันน้ำใจ มอบน้ำดื่มบรรจุขวดตราสัญลักษณ์กปภ.ให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่ดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อสังคมประชาชนและสิ่งแวดล้อม โครงการปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โครงการอาสาเพื่อปวงชน เป็นต้นด้านการคิดค้นและแสวงหาวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ กปภ.สาขาชนบท มีการปรับปรุงและออกแบบการให้บริการ ซึ่งสามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดบุคลากรออกเยี่ยมบ้านลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกมากขึ้นการจัดกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า ชุมชนและสังคม ตลอดจนหน่วยงาน ราชการเอกชน เพื่อพบปะพูดคุยและรับข้อเสนอแนะต่อการให้บริการของกปภ.สาขาชนบท มีระบบแจ้งเตือนเพื่อป้องกันความเสียหายและสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างทันเวลา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการให้บริการของลูกค้าประชาชน เช่น ประกาศหยุดจ่ายน้ำเพื่อซ่อมท่อ ในช่องทางสื่อโซเชียลของกปภ.สาขาชนบท กปภ.สาขาชนบท มีหน่วยบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกต่อลูกค้าประชาชน เช่น โครงการเติมใจให้กัน ออกชำระค่าน้ำนอกสถานที่ การประชาสัมพันธ์ชำระค่าน้ำผ่านระบบออนไลน์ พี ดับเบิลยู เอ Plus Life ตลอดจนมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซ้ำซ้อน และเป็นประโยชน์แก่ลูกค้าประชาชน ให้ได้รับการบริการที่รวดเร็วและสะดวก เช่น สามารถขอติดตั้งน้ำประปาและไฟฟ้า ผ่านเว็บไซต์ของกปภ.กปภ.สาขาชนบท ได้สร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อยกระดับการให้บริการและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน มีการจัดบริการช่องทางพิเศษในการเข้ารับบริการเพื่อเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วต่อการให้บริการของประชาชน เช่น การรับชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ Plus Life และตู้รับชำระเงินอัตโนมัติ มีช่องทางการติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ลูกค้าประชาชนได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น มีการให้บริการจองคิวออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าประชาชนในการเข้ารับบริการ นอกจากนี้ยังมีการบริการนอกสถานที่ตามที่ร้องขอ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า เช่น การรับคำร้องการติดตั้งมิเตอร์รายใหม่ ในโครงการเติมใจให้กัน กปภ.สาขาชนบทยังมีการให้บริการแบบ One Stop Service ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน เพื่ออำนวยความสะดวกต่อความต้องการของลูกค้าประชาชน มีระบบการให้บริการแบบ e-Service โดยมีระบบติดตาม Tracking เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการได้อย่างรวดเร็ว และสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนการให้บริการ กปภ.สาขาชนบท มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาให้บริการลูกค้าประชาชน เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แม่นยำ และลดความซ้ำซ้อน มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางการติดต่อของกปภ.
เว็บไซต์กปภ ไลน์ Official และแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ Plus Life กปภ.สาขาชนบทมีการปรับปรุงการให้บริการจนเป็นที่ยอมรับและมียอดรีวิวที่สูงขึ้นจาก Google View กปภ.สาขาชนบทมีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาให้บริการลูกค้าประชาชนเพื่อความสะดวกรวดเร็วแม่นยำและลดความซ้ำซ้อน ด้านการแก้ไขปัญหาของผู้รับบริการ กปภ.สาขาชนบทมีการให้บริการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ กปภ.สาขาชนบทมีระบบแจ้งเตือนเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ประชาชน กปภ.สาขาชนบทยังเป็นหน่วยงานต้นแบบที่มีหน่วยงานอื่นนำผลงานไปใช้ในการขยายผลต่อยอดและเข้ามาศึกษาดูงานด้านนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และนี่คือผลการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชนบทในการขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชนบท ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่สิบเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ